วันหนึ่งขณะที่ราชสีห์เจ้าป่ากำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ก็สะดุ้งตื่น เพราะว่ามีหนูซุกซนตัวหนึ่งวิ่งผ่านขาของมันไป อันนี้ก็เป็นนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ หม่อมเนี่ยชอบอ่านนิทานให้มิลลี่ฟังค่ะก่อนนอน อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ขนมาจากเมืองไทยก็จะเป็นนิทานอีสป50 เรื่อง ทีนี้มันเยอะมากเลย อ่านประมาณ 7-8 เรื่องเนี่ยมิลลี่ก็หลับแล้ว เวลาที่อ่านเสร็จแล้วก็ต้องนี่เลยค่ะ มี item ที่หม่อมคิดทำนั่นก็คือ ที่คั่นหน้าปกหนังสือนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมผ้าทั้งหมด 4 ชิ้น 1 2 3 4 นะคะ เลือกเป็นผ้าที่ลายเดียวกัน 2 ชิ้น แบบนี้ค่ะ อันนี้หม่อมก็เลือกทำหลายๆแบบเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพลิกแพลงได้ว่าจะเอาอะไรไว้ด้านบนด้านล่างยังไง แต่ละแบบก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยขนาดของผ้าให้ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดกว้าง 11 คูณ 11 เซนติเมตรค่ะ 11 เซนติเมตร คูณ 11 เซนติเมตรเนาะ พร้อมแล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำค่ะ ให้เลือกว่าอะไรจะเป็นลายข้างบน อะไรจะเป็นลายข้างล่างนะคะ อันนี้ด้านหลังเนาะ อันนี้ด้านหน้า หม่อมจะทำแบบนี้เลยค่ะ จะเลือกลายนี้เป็นลายด้านบน ให้เพื่อนๆหันด้านผิดขึ้นมาแล้วก็พับในลักษณะนี้ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ พับครึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอา2ชิ้นมาประกบกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บเส้นตรงค่ะ เย็บตะเข็บเส้นตรง เย็บตรงกลางเลยนะคะ หลังจากนั้นให้พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับฝั่งขวา และพับฝั่งซ้าย ผ้าชิ้นนี้ค่ะพลิกด้านถูกขึ้นมา หันมาแบบนี้เสร็จแล้วก็เอา ผ้าที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้มาประกอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาประกบค่ะโดยประกบด้านถูกเข้าหากันในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บโดยรอบนะคะโดยเว้นระยะกลับผ้าไว้ประมาณ 4.5 เซนติเมตรค่ะแต่ที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือให้วัด จากมุมเข้ามา 3 เซนติเมตร ทั้งสองฝั่งแบบนี้ นะคะ 3 เซนติเมตร 3 เซนติเมตรเราจะเริ่มเย็บจากจุดนี้ เย็บไปเรื่อยๆแล้วก็มาจบที่จุดนี้นะคะโดยใช้ตะเข็บที่ 0.5 เซนติเมตรค่ะ เห็นไหมคะเราเว้นระยะไว้ตรงนี้พอดิบพอดีเลยตรงกลาง ก่อนที่จะกลับผ้าก็มาขีบมุมทั้ง4ด้านค่ะ มุมนี้เนี่ยจะเน้นหน่อยเพราะว่าผ้ามันค่อนข้างหนานะคะเดี๋ยวหม่อมจะตัดให้มันโค้งๆนิดนึงประมาณนี้ละค่ะเสร็จแล้วก็กลับผ้าออกมา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บ ปิดช่องกลับผ้าตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะที่คั่นหนังสือของเราวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy watching this video นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็หลายคนกำลังมองหาของขวัญวันคริสต์มาสของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยก็ทำง่ายใช้เวลาไม่มาก ก็ลองทำที่คั่นหนังสือแบบนี้ดูก็แล้วกันเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะที่นำมาฝากแล้วก็มาแชร์กันผ่าน Mommy and Milly ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ